สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า ม้าโยงขวา สู้เบี้ยก้ามปู วันนี้ก็กลับมาพบเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ก็นะวันนี้เรามาอยู่กันในแอปไทยเชสทูเอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็นะฮะเล่นเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับเพราะว่านะจับคู่แบบสุ่มนะครับ วันนี้ก็เล่นเกมที่มันค่อนข้างจะใช้เวลาคิดกันหน่อยนะครับ แต่ว่าคู่ต่อสู้ก็เดินเปิดหมากรูปทรงหมากเป็นม้าโยงขวาเบี้ยก้ามปูมาเลยนะครับนะโอ้โหตอนนี้เราก็ต้องหาวิธีการทำลายม้าโยงขวาเบี้ยก้ามปูนะครับ ม้าโยงขวาเบี้ยก้ามปูนะครับ ก็จะมีปัญหาอยู่ที่ตรงนี้นะครับนะถ้าเบี้ยก้ามปูเบี้ยตรงนี้หายไปนะครับ ถ้าว่าสองตัวนี้หายไป ก็จะเป็นฟันหลอทำให้นะฮะเราเดินขึ้นไปได้ จังหวะนี้ก็หุบเรือเข้ามาแล้วก็แทงเบี้ยยัดเข้าไป เขาใช้เรือมากดโคนก็เอาโคนดันขึ้นไปไล่เรือฮะเพราะว่าแต่แบบนี้ตรงนี้เขาก็จะมาจอดไม่ได้นะเอาเรือมาจอดไม่ได้ จังหวะนี้ก็เบี้ยตัวนี้ก็แทงม้าเข้าไปม้าหลบไปก็ฝังเข้าไปนะฮะเขาเรียกฝังสูงเข้าไป เดินเบี้ยยัดเข้าไปอีก คู่ต่อสู้ก็พยายามจะใช้เรือมากดนะมากดเบี้ยเราเหมือนกัน แต่เราก็ไม่รู้นะฮะเขาเขากดอะไรนะฮะเขาเดินแบบไหน จังหวะนี้เห็นตรงกลางนะสวยดีเอาเบี้ยแทงเม็ดเข้าไปเขากินตัดเรากินตัดเข้าไปเขาเอาเรือมากดอีกแล้ว จังหวะนี้นะคู่ต่อสู้ไม่ยอมทำอะไรไม่ใช้เม็ดกินด้วย เราก็เห็นว่าเม็ดเขายังไงเขาก็ไม่หนีนะฮะเขาต้องการเบี้ยตรงกลางที่สวยงาม เราก็ยังไม่กินนะหาแนวทางอื่นต่อนะครับ ดูแล้วเอาเรือออกมานะครับ มายึดครองเรือไว้ก่อนคู่ต่อสู้ใช้โคนมาเราก็ใช้โคนดันเข้าไปเหมือนกันเขาขึ้นขุนนะฮะเขาขึ้นขุนเข้ามา เราก็พยายามมาโจมตีขุนเขาบ้างเหมือนกัน แต่นี้ดูแล้วเรือลำนี้ผูกโคนอยู่ แต่ก็มีม้าผูกไว้ด้วย จังหวะนี้เขาใช้โคนขึ้นมา เราก็ใช้โคนเข้าไปต่อนะฮะแต่นี้ถ้าเขากินเข้ามาเราก็จะได้เบี้ยคู่นะฮะแต่ถ้าเขาไม่กินไม่กินเราก็จะใช้โคนดันไปกินเบี้ยนะฮะเบี้ยความที่อยู่ตัวเดียวนะครับ ดันไป ก็ต้องดูนะว่าคู่ต่อสู้จะออกแต้มไหนนะครับ แต้มนี้เขาใช้เรือมากดไว้เหมือนกัน เอาเรือมากดไว้ ดูแล้วด้านซ้ายมือ ม้ามายืน นะมายืนจับโคนอยู่นี่เรา ไม่สามารถขยับม้าได้นะครับนะหมากรุกก็สองต่อหนึ่งนะ ก็แต้มนี้ก็เอา โคนยัดม้าเข้าไปก่อนนะครับ ให้หมดภาระไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะ คือม้าเขามาจับโคนด้วยนะฮะแล้วก็ม้าเราอีกตัว หนึ่งนี่ใช้ไม่ได้นะครับเราก็ ต้องพยายามนะให้เขากลับไปก่อนอ่ะเมื่อกลับไปแล้วนะจังหวะแบบนี้ก็ ต้องดูต่อไปนะครับ ว่าแล้วนี่โคน เลื้อยเข้าไปกินเบี้ยนะฮะตามจุดนะจุดหมายที่เราตั้งไว้ เรามองเข้าไว้ว่าเบี้ยเขาขาด จังหวะนี้เขาใช้ เรือมากดนะมาผูกไว้ ก็เสริมม้าเข้าไปอีกตัวหนึ่ง ดันม้าเข้าไป นะฮะ ก็ดูเรตติ้งกันอีกทีนะฮะคู่ต่อสู้ก็มีเรตติ้งอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะฮะ โอ้แต้มนี้เราพลาดอะไรหรือเปล่านะครับไม่นะฮะไม่นะฮะผมไม่ได้คิดว่าพลาดแบบนั้นนะฮะให้เขากินสองไปนะแล้วเราได้แนวทางในการโจมตีต่อนะครับเพื่อนๆนะฮะ แต้มนี้ เราก็นะพยายามโจมตีเขาต่อนะครับ ผมว่าเราก็น่าจะได้คืนนะครับแต้มนี้ก็เอา โคน ลุกเข้าไปก่อน โคนเขากินไม่ได้เขาต้องใช้ม้ากินแล้วโคนก็กลับไปกินก็ไม่ได้อีกนะฮะเพราะว่าเรือเรากดอยู่ทั้งสองลำดูแล้วแต้มนี้น่าเล่นก็เอาโคนยัดลุกเข้าไป คู่ต่อสู้เอาม้ากินเขาก็จะเสียม้านะครับ แล้วก็ม้าเราก็จะจับเรือไปด้วยในตัวนะฮะ ดูนะฮะคู่ต่อสู้จับไปแต้มไหน ซึ่งเอาเขาเอาโคนกลับไปกินไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะ แต้มแบบนี้ก็ต้องพยายาม เข็นแต้มกันออกมาให้ได้นะครับนะ เขาหนีเข้าไปหนีเข้าไป ตรงนี้ เราจะใช้โคนไปกินเรือก็โดนจับอีกนะฮะ โดน อ่า โดนเรือนะครับมากดอีก แบบนี้ ดูแล้วก็ต้องกินกันคืนแล้วครับ แต้มนี้ก็เอา โคนนะครับโคนต้องเอาโคนกลับมากินโคนควบเข้าไป เขาใช้ม้ากินไหมเขาใช้เบี้ยอ๋อเขาต้องใช้เบี้ยกินครับเขาใช้เบี้ยกินเราก็ใช้ม้ากิน ควบเข้าไปอีกทีหนึ่งนะ ก็แลกม้ากันไปนะครับ ซึ่งคู่ต่อสู้กินมาก็แลกกันไป นะถ้าเขาใช้ม้ากินเราใช้เรือกินนะเม็ดเขามีปัญหาเขาต้องหนีเม็ดหรือไม่ก็ต้องมาผูกเม็ดไว้นะครับนะ ก็ดูแล้วแต้มนี้คู่ต่อสู้ แทงเม็ดเรามาก่อนเลยนะครับโอ้โหหาจังหวะแทงเม็ดเรา จังหวะนี้เมื่อเขาไม่กินนะฮะเมื่อเขาไม่กินก็มีแนวทางนะครับ เราจะเอาเรือไปกดหรือจะกินเอาม้ากินก่อนนะฮะเอาม้ากินม้าก่อนนะครับแล้วก็เอาเรือตีลุกอืมหืมต้องดูว่าเขาจะไปแต้มไหนต่อนะฮะ ก็คิดกันไปนะ ถ้าเอาเรือไปกดกินม้าแบบนี้ก็เอาม้ากินม้าไปก่อนนะครับเอาม้ากินม้าควบเข้าไป เขาใช้ขุนกินแน่นอนนะครับไม่มีตัวอื่นกินได้เอาขุนกินก็เอาเรือไปตี ผ่องเข้าไปโอ้ลืมไปนะครับ เอฟ ซี บอกว่าช่างยันวันนี้ไม่ผ่องเลยนะผ่องไปแล้วเอาผ่องไปอีก มาแล้วครับผ่องแล้วผ่องอีกนะ อืมหืม ตีลุกเข้าไปแต้มนี้ ลงไปด้านล่างนะครับ ลงไปด้านล่างลงไป ลงไปก็นะกดดันต่อเด้อนะครับเอาเรือไปกดอีกทีนึงนะกดกินขุนนะหมากรุกก็ต้องไปเป็นชุดๆนะครับ ไปเป็นชุดๆเขาต้องมาผูก เมื่อมาผูก เราก็ ต้องหาไอเดียอย่างอื่นนะครับ ในการเข้าไป โจมตีเขา แบบนี้ เห็นเม็ดมันเป็นภาระก็กินกวบเข้าไปก่อนเลยนะ เขาใช้เบี้ยกินเราก็อาจจะเอาเบี้ยปูขึ้นไปนะครับนะเราอาจจะหงายนะ คิดไปหลายๆอย่างนะครับถ้าเขาใช้เบี้ยกินแล้วปูเบี้ยขึ้นไปเขาใช้เบี้ยกินเราใช้ม้ากินหงายอะไรแบบนี้โอ้โหก็กินตัดเข้ามาแบบนี้ เมื่อกินตัดเข้ามาแบบนี้ เรา เอาเบี้ยดันไปได้ไหม เอาโคนดันเข้าไปได้ไหมก็ต้องคิดไปก่อนนะฮะ แบบนี้ดูแล้ว ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ดีแน่ เอาโขนถอยมาตั้งหลักแล้วก็ดันโคนขึ้นไปแล้วก็ดันเบี้ยเข้าไปเพราะว่ามีตาม้าเรายืนประคองอยู่ด้วยนะครับ คู่ต่อสู้ใช้เรือมากดโอ้แต้มนี้ก็ต้องหลบกันก่อนนะครับอยู่ไม่ได้นะครับหลบกันก่อน จังหวะนี้ ดูแล้วเราก็ต้องพยายามเอาตัวขึ้นไปนะครับอ้าวขุนเขาหลบ ขุนเขาหลบตากดนะฮะซึ่งเรืออยู่ของเจ็ดนี่สองตัวนี่ อันตรายมากนะครับนะแล้วคู่ต่อสู้อยู่กันสี่ตัวนี่นะเดินไม่ได้นะครับเดินไม่ได้นะ หนีขุนหนีเรือไม่ได้นะโคนหนีไม่ออกนะครับถ้าโคนมากินเรือก็โดนตี ตีลุกกินเรือกินม้าเอ้ยไม่ใช่ฮะกินม้าได้อะไรแบบนี้ฮะจังหวะนี้เขาใช้ เม็ดเข้าไปกัน เอาเม็ดไปกันเราอีกแล้วโอ้โหเม็ดเข้าไปกันเราก็ต้องการโจมตีนะฮะสร้างความแตกหัก แต้มนี้ก็เอาม้าเข้าไปจับกินอ้าวไปจับกินเรือ เอาเรือต่อเรือแบบนี้ก็สวยได้นะครับนะเรือต่อเรือแบบนี้ก็กินควบเข้าไป นะเขาต่อผิดแล้วนะครับนะเขากินควบเข้ามาเราก็ใช้ม้ากินควบเข้าไปกินเรือโอ้โห แต้มตรงนี้นี่ได้เสียตรงนี้อยู่แล้วนะครับอ้าว เอาเม็ดมาแทงโคนแบบนี้ไม่สนใจนะครับ ไม่สนใจเรากินเรือควบเข้าไปก่อนทิ้งไปเลยนะครับโคนโอ้โห คู่ต่อสู้พลาดหรือเปล่านะครับน่าจะพลาดนะครับแต้มนี้ไม่หนีเรือ ไม่หนีเรือ ก็ อืม จังหวะนี้ก็เราเป็นต่อได้เยอะนะครับเอาเรือกินม้าเลยก็ได้นะครับแต่ว่า ลองไว้เบียดเบียดนะก่อนดีกว่านะครับนะเราต้องกินเบี้ยเขาให้ได้ก่อนนะครับอย่าประมาทนะครับหมากรุกแต้มแบบนี้นะฮะผมเคยเจอว่าเป็นต่อเขาเยอะนะกินไปกินมานี่เสมอได้นะครับ ก็ต้องพยายามนะครับพยายามอ่าเขาเอาขุนมาติดม้าก็โดดโดดม้าหนีนะครับ ต้องพยายามเก็บตัวเขาให้ได้ก่อนนะ แต่นี้ก็ตีลุกกินม้าได้นะครับนะใครเขากินม้าอ่าอย่างนี้เขาไม่กินนะเขาไม่กิน เมื่อเขาไม่กินก็ เราแลกม้านี่เขาไม่กินถ้าเขากินนี่เขาน่าจะแพ้เลยนะครับ จังหวะนี้ก็ตีลุกเขาหลบไปด้านล่าง ก็พยายามมาเก็บตัวก่อนนะครับนะมาเก็บตัว เบี้ยด้านขวามือก่อนนะฮะ เอาเรือมากันไว้ไม่ให้ขุนขึ้นด้วยนะฮะ มากันไว้ เขาโดดม้ามานะครับม้าไม่มีความหมายนะครับแต้มนี้ก็เอาเรือกินเบี้ยควบเข้าไปเลย จังหวะนี้เขาใช้ขุนขึ้นมา ขุนขึ้นมาแล้วก็เอา ม้ากลับมานะครับ แล้วก็ต้องพยายามดันเบี้ยเข้าไปนะ ดันเบี้ยขึ้นไปเพื่อจะไปหงายแต้มนี้เขาใช้ม้ามาจับเรือ ก็ขยับมาคลิกหนึ่งนะ ขยับมาคลิกหนึ่งมา ให้ม้าผูกไว้ก่อนนะครับ ดูแล้วอ้าวแต้มนี้เขาจะกินเรือนะครับเขาจะกินเรือผมให้กินเลยนะครับนะ ลองเอาอ่าขุนเข้าไปให้กินไปเลยนะครับกินเรือเราก็เอาม้ากินนะ แบบนี้เราก็น่าจะ เอ่อไปรักษาเบี้ยได้ด้วยนะด้วยนะครับแล้วก็พยายามมากันเขาไว้เอาม้ากลับมานะครับ ม้ากลับมา เขามีเม็ด มีเม็ดตัวเดียวนะฮะซึ่งขยับได้นะครับ ก็ต้องดูนะ เปรียบเทียบหมากดูแล้วเราจะทำยังไงต่อนะครับ ดูแล้วแต้มนี้ก็พยายามเอาขุนบี้เข้าไปนะ เอาขุนบี้เข้าไป ไม่ให้ ขุนเขาเดินนะเอาขุนบี้เข้าไปอีกนะ ไม่ให้ขุนเขาเดินอ่าตอนนี้เขาใช้เม็ดนะเดินออกมาเพื่อจะเอาขุนมาแต้มนี้ก็ ต้องไว้กันนะต้องกันไว้ไม่ขุนเข้าไปนะโหถ้าขุนเข้าไปด้านหลังบ้านนี่ยุ่งเหมือนกัน จังหวะนี้เขาใช้เม็ดเข้ามาขุนเขายังไปไหนไม่ได้นะครับนะเราไม่ให้ขุนเข้าไป พยายามดันเบี้ยขึ้นไปหงายนะ ดันเบี้ยเข้าไป เขาก็ มีตัวเดินแค่อยู่สองตัวไม่เม็ดก็ขุนเนี่ยฮะเราก็ดันดันเข้าไป ดันเบี้ยเข้าไปหงายเอาละครับดันเบี้ยเข้าไปหงายดูสิครับว่าวันนี้ช่างยันจะปิดปลายกระดานเป็นรูปแบบไหนนะฮะ จะเป็นรูปแบบไหน ดันเบี้ยเข้ามา เขาใช้เม็ดเข้ามาอีกเขาก็เดินไปเดินมานะฮะแต่นี้ก็รอเรานะฮะรอจังหวะโอ้โหเบี้ยตัวนี้มาสวยงามนะครับเบี้ยตัวนี้มาได้สวยงาม เข้ามาจับกินเบี้ยเข้าได้ด้วยนะฮะแทงลุกได้ด้วยเอาเบี้ย ดันเข้ามา ดันเข้ามาจังหวะนี้ ขุนเขาจะไปไหน เขาขยับเม็ดเบี้ยเบี้ยขาดนะครับขยับเม็ดเบี้ยขาดอ๋อเขาขยับขุนขยับขุนก็เอา เบี้ยกินกวบเข้าไปเขากินแล้วก็กินกวบเข้าไปเอ้าขุนจะออกอีกแล้วออกไม่ได้นะครับออกไม่ได้ก็เอามากันตาเดิมนะครับ นะ เอามากันตาเดิมก็ปูเบี้ยเข้าไป เขาเข้ามาแบบนี้ก็เป็นทีไปทีนึงก็ เอาขุนไปนะครับ ขุนไปแต้มนี้เห็นเป็นเบี้ยคู่นะฮะเป็นเบี้ยเทียมก็ดันเข้าไปเลยครับนะดันเข้าไปเลย อย่างน้อยๆก็มีเบี้ยเทียมแล้วนะครับนะซึ่งจะ เอ่อไล่ง่ายหน่อยนะครับ แบบนี้ก็แทงเข้าไปนะก็กินเราก็กินกวบเข้าไปอ่ะนะ แบบนี้ก็มาดูนะครับมาดูการไล่ปลายกระดานของช่างยันสำหรับวันนี้นะครับนะ แต้มนี้ ถ้าดันเบี้ย มาโอ้เขาอยู่ตาอับ แบบนี้ก็ต้องสลับฟันปลาก่อนนะครับเอาม้าออกมาก่อน นะเอาม้าออกมากันไว้ก่อนนะครับ นะ เขาจะไปขวามือหรือจะไปซ้ายมือได้หมดนะครับอ่ะเข้ามาด้านซ้ายก็ขุนบี้เข้าไป เอาเบี้ย เอาม้า มาสลับฟันปลามาเอามาหาตำแหน่งใหม่ก่อนดีกว่านะครับเอาม้ามาโยกหาตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งไปกันเขาก่อนดีกว่าอ่าเข้ามาแบบนี้ก็นะสลับฟันปลานะครับ แล้วแต้มนี้ขุนเขาก็ต้องขยับเข้าในแล้วอ่าขุนเขาขยับเข้าในแล้วก็หงายเข้าไปเขาออกนอก ออกด้านนอกก็ไม่เป็นไรนะครับขยับได้อีกนะแต้มนี้ จะเอาม้า อืมเอาม้าเอาม้าไปใหม่นะม้าไปใหม่นะแล้วก็ขุนเข้าไปเดินได้หลายตัวนะครับเพื่อนๆนะเดินได้หลายตัวสามารถแล้วแต่นะ ในมุมมองของคู่ต่อสู้กับเรานะฮะจะเดินแบบไหนเราจะ เดินอย่างไรนะครับแต่นี้เขาไม่นับนะฮะเมื่อเขาไม่นับก็ เราก็ไล่สบายนะครับ จังหวะนี้ก็ต้องหาดูนะว่าคู่ต่อสู้เขาจนเบี้ยตัวไหนนะฮะจังหวะนี้ยังเป็นทีอยู่ก็ต้องสลับทีนะ สลับที แบบนี้เอาเขานับแล้วครับเขานับแล้วเมื่อเขานับแล้วนี่ผมดูแล้วจะเข้ามุมอยู่แล้วนะ ก็ดูในแล้วนี่ พยายาม ไล่ใหม่นะครับนะแต้มนี้ เอาม้าไปกัน เราโยกม้าไปโยกม้ามาก็ต้องมองตำแหน่งนะฮะตำแหน่งรูปจนนะฮะที่เราเคยเล่นไว้นะฮะต้องมองไว้ให้อยู่ในหัวเราด้วยนะครับ แต้มนี้เราก็ต้องพยายามบังคับให้คู่ต่อสู้เหลือสองตาเดินไว้ก่อนนะครับ แล้วดูแล้วเอา คู่ต่อสู้ให้เขาเดินได้สองตา ก็ มีทีไหม แต้มนี้จังหวะนี้มีที นะมีที แต่ว่าว่าเราอ่าแก้ทีได้นะครับนะมีหลายตัวที่เราจะแก้ทีได้ แบบนี้เราแทงลุกไม่ได้นะครับแทงลุกแล้วก็ม้ายังตีซ้ำไม่ได้ ก็ต้อง ต้องเดินใหม่ครับเอาเบี้ยมากันไว้นะเอาเบี้ยมากัน แล้วก็ขยับม้านะครับอ่าขยับม้า ขยับม้าขยับเบี้ยนะแล้วก็ขยับม้าอีกทีหนึ่งตอนนี้แก้ทีนะหมดทีเดินอ่าหมดทีแล้วเขาเรียกหมดทีเดินก็ ขุนจะอยู่ในตำแหน่งตาลุกแต่นี้ก็เอา เบี้ยถอยกลับมานะครับฮะแล้วก็ลุกสองทีก็น่าจะจนแล้วนะครับไม่ต้องจนด้วยม้านะครับจนด้วยเบี้ยนะฮะแต่นี้ก็ ถอยเบี้ยกลับมา คู่ต่อสู้ออกมาก็เบี้ยแทงลุกเข้าไปนะฮะ แล้วเข้าไปก็เอาเบี้ยแทงลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันเยอะๆนะครับวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แล้วคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับนะ วันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย